พอได้เลย จะเปิดใบ สี
ศิลปะศิลปินบนถิ่นไทยสืบสานประเพณีที่งดงามกับหมอทำขวัญดาวรุ่งวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจประเพณีทำดีขั้นตอนพิธีครบถ้วนได้สาระประโยชน์มากด้วยประสบการณ์และได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยในขณะนี้กับโหราอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิวัยวุฒิและนักวิชาการอิสระอาจารย์ชนะชัยแก้วปราการ
เป็น เวลา ที่เลิศ จะกล่าวกำเนิด มาปรังนาติโซล
อาจารย์ชนะชัยแก้วปราการรับทำขวัญในงานพิธีต่างๆเช่นทำขวัญนาคทำขวัญเทพทำขวัญข้าวทำขวัญกฐินทำขวัญจุกทำขวัญเสาหรือทำขวัญขึ้นบ้านใหม่ทำขวัญนักศึกษาและพิธีอ่านองค์การเชิญเทพพิธีพราหมณ์ไหว้ครูและบวงสรวงเทพติดต่อสอบถามคิวงานการแสดงได้ที่ท่านนายห้างสมศักดิ์พบศิลาอดีตสารวัตรกำนันตำบลรางจระเข้ผู้บริหารและผู้จัดการโทร 081 345 8653 086 803 1312 ติดต่อจับจองวันว่างกันได้เลยจองก่อนได้ของดีการทำพิธีเจ้าภาพจะมีมงคลตลอดไป
ช่วยขจัด อุบัติ อันตราย เรื่องร้ายๆ หมดลง เป็นมงคล